งานนี้แฟนคลับกรี๊ดลั่นล่าสุดแอฟทักษอรได้ออกตอบคอมเมนต์ปมหนุ่มกรรชัยเปย์1 ล้าน หากอีกฝ่ายแต่งงานเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ฮอตเสียจริงๆสำหรับแอฟทักษอรที่ว่าจะขยับตัวไปไหนก็แต่คนให้ความสนใจ โดยเฉพาะเรื่องความรักที่กำลังเบ่งบานสะพรั่งทำเอาหลายคนต่างอิจฉา เมื่อก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ ก็ได้ออกมาประกาศผ่านสื่อว่าตอนนี้กำลังพัฒนาความสัมพันธ์กับสาวแอฟทักษอร แม้จะยังไม่ได้ใช้ความว่าแฟนแต่รับรองหากถึงจุดนั้นความสัมพันธ์จะพุ่งติดจรวดแน่นอน ทำเอาแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงเฮลั่นบ้านเลยทีเดียว เปิดคอมเมนต์แอฟทักษอรล่าสุดมีลุ้นข่าวดีหรือเปล่า ต่อมาทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นกว่าเดิมเมื่อพิธีกรรุ่นพี่ชื่อดังคนสนิทอย่างหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอยได้ออกมาประกาศกลางรายการสามแซ่บที่มีแอฟทักษอรรับหน้าที่เป็นพิธีร่วมในรายการนี้ ซึ่งหนุ่มกรรชัยเผยว่าแอฟทักษอรแต่งงาน1 ล้านบาทที่จ่ายให้เลยซึ่งแอฟทักษอร ก็ได้ตอบกลับว่าโอเคตอนนี้เรามีเป้าหมายละ ทำให้คลิปนี้กลายเป็นไวรัลที่ชาวเน็ตแห่แชร์ว่อนโลกอินเทอร์เน็ต แต่ล่าสุดความฟินยังไม่หยุดเพียงแค่นั้นทางด้านแอฟทักษอรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้ ในอินสตาแกรมของ Polyplus_ยาด_ไหว่าผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการทำเอาแฟนๆแห่คอมเมนต์ตอบกลับมากมายอาทิเอายังไงดีคะแม่ไปหาฤกษ์กันเลยดีไหมคะตื่นเต้นรอแล้วคะแม่ แม่แอฟจะเอาจรวดหรือขีปนาวุธดีค่ะแม่แอฟเลือกเลยค่ะอะไรที่เร็วและไวกะว่ากัน พ่อหนุ่มท้าทายกับระบบซะแล้วเฒ่าแก่พร้อมแล้วแม่พร้อมอย่างงง พี่หนุ่มน่ารักมากเลยค่ะเอาเลยค่ะแม่แอฟให้หนึ่งเดียวในใจแอปโพรฟและประกาศแต่งงานไปเลยค่ะ